รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังลงพื้นที่ติดตามปัญหาน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนพร้อมประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ปัญหาโดยด่วน
นายทรงกรดสว่างวงรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตรังพร้อมด้วยนายสมนึกทูบหอมนายอำเภอย่านตาขาวผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ติดตามสภาพปัญหาน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่บ้านในควรหมู่ที่7ตำบลในควรอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังซึ่งพื้นที่ดังกล่าวประสบปัญหาเนื่องจากถนนทางหลวงชนบทมีพื้นที่สูงกว่าบ้านเรือนประชาชนเมื่อฝนตกหนักทำให้น้ำไหลลงบริเวณบ้านเรือนซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำและระบายไม่ทันโดยชาวบ้านในพื้นที่ต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ขุดทางระบายน้ำตลอดแนวถนนเพื่อป้องกันปัญหาซึ่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้หาวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนอย่างเร่งด่วนต่อไปแล้วยศพร นะคะไกลศรีสวท.ตรังรายงาน